เพราะว่าน้ำนมของคุณแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูก วันนี้หมอจะมาแชร์อาหารที่ช่วยบำรุงคุณแม่ในช่วงที่ให้นมลูกค่ะ อย่างแรกเรามาทำความรู้จักนมแม่กันก่อนค่ะ นมแม่เนี่ยมีสารอาหารครบเลยนะคะสำหรับลูกไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะหรือว่าแป้งน้ำตาล โปรตีน แล้วก็ไขมัน รวมทั้งสารอาหารที่จำเป็นสำหรับลูกตั้งแต่คลอดจนถึง 6 เดือนค่ะ นอกจากนั้นยังมีภูมิต้านทานแล้วก็สารอื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจ 100% แต่ทั้งหมดนี้สำคัญสำหรับลูกมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยจำเป็นต้องดูแลตัวเอง เพื่อที่ให้น้ำนมออกมาคุณภาพดีที่สุดสำหรับลูกน้อยนั่นเองค่ะ ในนมแม่ 100 ซีซีเนี่ยมีพลังงานอยู่ประมาณ 70 แคลอรี่ค่ะ ใน 1 วันเนี่ยคุณแม่จะผลิตนมแม่มากถึง 750-800 ซีซี เพราะฉะนั้นเราเสียพลังงานนะคะ ไปประมาณวันละ 500-600 แคลอรี่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่หมอจะแนะนำก็คือคุณแม่เนี่ยจะต้องทานแคลอรี่ก็คือพลังงานแล้วก็โปรตีนให้เพียงพอค่ะ เราก็จะแนะนำว่าคุณแม่เนี่ยควรจะทานแคลอรี่เพิ่มขึ้นนะคะ จากอาหารทั่วไปที่ทานก่อนท้องเนี่ยประมาณ 500 แคลอรี่ต่อวัน หรือจะเทียบเท่ากับในช่วงที่ไตรมาส 3 ของการท้องนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยควรจะทานโปรตีนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ วันละประมาณ 20-30 กรัมต่อวันค่ะ แต่หมอก็ทราบนะคะว่าคุณแม่เนี่ยจะค่อนข้างยุ่งกับการดูแลลูกน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อหรือว่าคนที่บ้านช่วยเตรียมอาหารให้คุณแม่มีอาหารกินใกล้ๆอยู่เสมอแล้วก็ไม่อดข้าวค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ หมอยังแนะนำว่าวิตามินที่เราทานอยู่ในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยให้ทานต่อไปเลยค่ะ ตลอดช่วงเวลาที่ให้นมลูก เพราะว่าวิตามินหลายๆตัวที่ร่างกายเราใช้ในการบำรุงตัวเราตอนท้องแล้วก็ลูกน้อยนะคะ ยังมีความสำคัญในการสร้างน้ำนมแล้วก็ทำให้น้ำนมเรามีคุณภาพที่ดีด้วยค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เราทานแคลอรี่กับโปรตีนอย่างเพียงพอแล้วก็ทานวิตามินเสริมเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาผมร่วงได้ค่ะ หลังจากที่เราคลอดลูก หลังจากที่เราให้นมเนี่ยก็จะพบว่าผมเราร่วงค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ การที่เราทานอาหารพวกนี้อย่างเพียงพอเนี่ยจะช่วยทำให้ผมที่ร่วงเนี่ยกลับมาฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องอาหารบำรุงน้ำนมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวปลี แกงเลียง หรือว่าบวบ แล้วก็น้ำขิง อันนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีวิจัยทางการแพทย์ชัดเจนค่ะ ว่าช่วยให้น้ำนมเนี่ยออกมาเยอะขึ้นหรือว่ามีคุณค่ามากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้มีข้อเสียเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลองทานหรือว่าคิดว่าทานแล้ว work สามารถทานต่อได้ค่ะ ส่วนตัวที่มีวิจัยมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นน้ำขิงค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ทานน้ำขิงอุ่นๆ นอกจากที่อาจจะช่วยบำรุงน้ำนมแล้วเนี่ยจะช่วยลดภาวะขาดน้ำของคุณแม่ได้ด้วยจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็นอนหลับสบายมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยากจะแนะนำให้คุณแม่ทุกๆคนเนี่ยพยายามทานอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์ก็คือปลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือว่าปลาทู หรือว่าปลาดุก ปลาช่อน หรือว่าปลาสวาย พวกนี้เนี่ยจะเป็นปลาที่มีไขมันดีค่ะก็คือโอเมก้า 3 นั่นเอง ไขมันดีที่เราทานเข้าไปเนี่ยสามารถเข้าไปในน้ำนมแล้วก็ส่งไปถึงลูกได้ จะช่วยทำให้บำรุงการเจริญเติบโตของสมองลูกได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่านอกจากไขมันดีจะผ่านน้ำนมแม่ได้แล้ว ไขมันไม่ดีหรือไขมันทรานส์ก็สามารถผ่านได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารที่มีไขมันไม่ดี เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน ของมันของทอด อาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าเบเกอรี่อาจจะทานน้อยหน่อย เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของไขมันไม่ดีเนี่ยที่จะผ่านไปสู่ลูกนั่นเองค่ะ ก็หมอขอเป็นกำลังใจให้แม่ให้นมบุตรทุกๆคนนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยแล้วก็จะได้ใกล้ชิดลูกแล้วก็ได้ส่งผ่านสารอาหารดีๆ วิตามินต่างๆ จากแม่ไปสู่ลูกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เรา burn ได้ดีที่สุดด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ